ไอ้ปื๊ดชวนเล่นผีถ้วยแก้ว ไอ้ปื๊ดเป็นวัยรุ่นบ้านๆ ที่ชอบลองของ วันหนึ่งหลังเลิกเรียนมันมาหากลุ่มเพื่อนที่ร้านน้ำชา แถมทำหน้าตาจริงจัง “มึง ๆ คืนนี้ไปบ้านกูปะ เล่นผีถ้วยแก้วกัน” เพื่อนหลายคนก็หัวเราะ แต่ก็อยากลอง เพราะช่วงนั้นกระแสผีถ้วยแก้วกำลังดัง ตกกลางคืนพวกมันรวมตัวกันที่บ้านไอ้ปื๊ด ห้องที่ใช้เล่นเป็นห้องเก็บของเก่า มีแสงไฟสลัวๆ จากหลอดไฟนีออนกระพริบอยู่ตลอด เหมือนกำลังจะดับ พวกมันเอาโต๊ะไม้เก่ามาปูผ้าขาว เขียนตัวอักษรและตัวเลขลงกระดาษ แล้ววางแก้วน้ำคว่ำไว้ตรงกลาง ไอ้ปื๊ดเป็นคนเริ่มจุดธูปสามดอก ตั้งจิตเรียกวิญญาณ “ถ้ามีใครอยู่ ขอให้มาเล่นกับพวกเรา” ตอนแรกถ้วยแก้วไม่ขยับ แต่พอเงียบได้สักพัก อยู่ ๆ มันก็เลื่อนไปแตะตัวอักษรว่า “มาแล้ว” เพื่อนเริ่มขนลุกกันเป็นแถว ไอ้ปื๊ดหัวเราะบอก “อย่ากลัว อย่ากลัว” แล้วถามต่อว่า “คุณเป็นใคร?” ถ้วยแก้วค่อย ๆ เลื่อนไปที่คำว่า “เพื่อน” ตอนนั้นทุกคนในวงหันมามองหน้ากัน เพราะเพิ่งมีเพื่อนในหมู่บ้านตายไปไม่กี่เดือน และชื่อของเขาก็คือไอ้ปื๊ดเหมือนกัน หนึ่งในเพื่อนพูดเสียงสั่น “ถ้ามึงเป็นไอ้ปื๊ดจริง ขอให้แสดงตัว” ทันใดนั้น แก้วสั่นแรงจนหลุดจากนิ้วทุกคน แล้วตกแตกพื้น หลอดไฟในห้องดับวูบ พร้อมเสียงหัวเราะแห้ง ๆ ดังอยู่ข้างหูของทุกคน เช้าวันต่อมา พวกเพื่อน ๆ มาหาไอ้ปื๊ดที่บ้าน เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟัง แต่แม้ไอ้ปื๊ดกลับทำหน้างง ๆ แล้วพูดว่า “เมื่อคืนพวกเอ็งไปเล่นที่บ้านใครกัน ไอ้ปื๊ดของข้าตายไปแล้วนะ” ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ